ปล่อยห้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่าวันนี้ช่องป้าทิพย์ Channel
ประโยพารวย
ประโยคโคราชเนาะ
ที่พารวย
ที่พารวยแล้วก็ช่อง
คนเมืองตาก Channel
คนเมืองตากเนาะที่มาหาอาจารย์วันนี้ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็จะมาพูดในเรื่องของตัวเลขเนาะงวดเมื่อกี้อาจารย์วางแนวทางให้โค้งสุดท้าย เก้าหกสอง
ครับ
แล้วก็ หกสอง เม็ดเดียว หกสองงวดเมื่อกี้เนาะเป็นอ่า
ค่ะ
YouTube บางช่องที่ที่มาติดตามโค้งสุดท้าย แต่งวดนี้สำหรับงวดนี้ไม่พลาดแน่นอน งวดนี้ยังไงก็ไม่พลาด เพราะว่าอาจารย์นัดแล้วปล่อยโค้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า พร้อมกันทั่วประเทศ
ค่ะ
ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนว่าจะมีการปล่อยตัวเลขวันที่ ยี่สิบเก้า พร้อมกันทั่วประเทศไทยสำหรับใครที่รอคอยในเรื่องของตัวเลขของอาจารย์งวดเมื่อกี้อ่าคนถูกเยอะแถวนี้ก็ถูกเยอะอาจารย์ได้ เก้าหกสอง เม็ดเดียวตามโค้งสุดท้ายเนาะในงวดเมื่อกี้ก็อาจารย์ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางช่อง YouTube ก็อาจจะติดธุระแล้วก็ไม่ได้มาเนาะ
ครับ
งวดเมื่อกี้ หกสอง เม็ดเดียวตรงๆ แล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ก็ยังพูดบอกว่า เก้าสอง กลับหัว
ค่ะ
ใช่ไหมงวดเมื่อกี้
ค่ะ
แล้วก็ในในช่อง
วันเมื่อกี้ก็ได้
YouTube ที่มาตามอาจารย์ปรากฏว่าหวยออก หกสองตรงๆงวดเมื่อกี้ก็ถูกกันไปเยอะแล้วก็บางช่องก็มาอ่ามาถ่ายโค้งสุดท้าย
ครับ
แต่งวดนี้น่าจะไม่พลาด เพราะว่าได้นัดกับทีมงานช่อง YouTube มาหลายช่อง แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า ทั่วกันพร้อมกันทั้งประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็เป็นนิมิตหมายอันดีงามงวดเมื่อกี้ก็ได้ หกสอง หกสอง นี่ได้เยอะเลย แล้วก็บางคนถูกสามตัวตรงๆ เพราะอาจารย์ให้ เก้าหกสอง บางคนก็ไปกลับหัว หกหกสอง
ค่ะ
ครับ
อ่า ก็ได้สามตัวตรง แล้วก็งวดนี้อาจารย์มั่นใจมากในในงวดวันนี้ เพราะว่าอ่าประจำวันที่หนึ่งตุลาเนาะ
ครับ
อาจารย์ฝันว่าอาจารย์โดนตำรวจจับ
อืม
โดนจับ
ใช่อาจารย์บอกว่าข้อหาอะไรเขาบอกว่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูเอาคนว่าเตรียมเงินไปด้วย เตรียมเงินไปเท่าไหร่ไปประกันตัวไปเสียค่าปรับ
ครับ
เขาบอกว่าอาจารย์ก็เลยถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่า หนึ่งพัน บาท แต่ในตัวเองนั้นมีเงินอยู่ สี่พัน เขาบอกว่าเตรียมเงินไปเสียค่าปรับด้วยนะเขาว่าอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เตรียมเงินไป แต่ในความฝันนั้นเป็นตำรวจสองผัวเมียนะมาจับอาจารย์ เป็นตำรวจสองผัวเมีย แล้วทีนี้พอมามาตกตกวันที่สองอาจารย์ก็ฝันเกี่ยวกับเห็นเลือด เห็นเลือดเห็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย เห็นเลือดคนอื่นแล้วไม่ใช่เลือดตัวเอง ฝันว่าเห็นเลือดก็เป็นนิมิตหมายอันดีงาม แล้วก็ฝันว่าการที่ฝันเห็นตำรวจจับมันจะเป็นเรื่องที่โชคดี ถ้าถ้างวดวันไหนที่อาจารย์ฝันว่าตำรวจจับ
ค่ะ
ตอนนั้นแหละหวยจะเข้า
เหมือนงวดนู้นเนาะที่อาจารย์
ใช่
ผมเคยมาทำ
ใช่เข้า
อ่า
เข้าตำรวจจับคือเลขเข้าเลย แล้วงวดเมื่อกี้หกสองเม็ดเดียวอาจารย์ให้หกสองเม็ดเดียว ช่องที่มาถ่ายอาจารย์ก็ก็ประมาณสามสี่ช่องที่มาถ่ายโค้งสุดท้ายแต่งวดนี้ไม่พลาดแน่นอนงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาวันที่ยี่สิบเก้าพร้อมกันทั่วประเทศไทยสำหรับ
โค้งสุดท้าย ค่ะ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาที่รอคอยสำหรับสมาชิก เอฟ ซี แต่ละช่องที่รอคอยเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ต้องอ่าบอกว่างวดนี้เป็นงวดที่ที่อาจารย์คิดว่างวดนี้เป็นงวดที่เลขน่าจะมาอีก
ครับ
เพราะว่าปีก่อนนั้นย้อนรอยไปปีก่อนเนาะหรือว่าปีไหนๆปีก่อนนั้นหวยมาอาจารย์มายิงยาวตั้งแต่หนึ่งตุลายิงยาวมาเลยตั้งแต่ศูนย์สองใช่ไหมเก้างวดติดงวดนี้มันมาเร็วไปหน่อยมาตั้งแต่สิบหกกันยาสิบหกกันยายนอาจารย์คิดว่างวดต่อไปก็คงมาอีกแน่นอนรอบนี้เอาจริงแล้วไม่มีพลาดแน่นอน
ค่ะ
อาจารย์ก็คือบอกลูกศิษย์ลูกหาและ เอฟ ซี ทุกคนแต่ละช่องว่าให้เตรียมตัวรวยได้เลยเพราะว่าอาจารย์จะให้ทีเด็ดเม็ดเดียวเหมือนงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมางวดเมื่อกี้หกสอง
เม็ดเดียวหกสอง
หกสองก็ใช่เม็ดเดียวเก้าหกสองโค้งสุดท้ายให้ก่อนวันออกประมาณสามวัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณสามวันนี่แหละแล้วก็หลังจากนั้นก็อ่าหวยออกหกสองคนก็ถูกถูกเยอะมากเลยก็มีอ่าช่วงนั้นก็มีเข้าช่องช่อง YouTube มาทำประมาณสี่ช่องที่มาถ่ายโค้งสุดท้ายก็ได้ไปหกสองเก้าหกสองเม็ดเดียวไม่ต้องกลับเลย
ค่ะเข้า ค่ะเท่ากับสามตัวเลยเนาะ
เท่ากับสามตัวเลย
ค่ะ เก้าหกสอง
แล้วก็งวดนี้ทาง YouTube ก็เลยนัดหมายกันว่าพร้อมกันทั่วประเทศไทยในวันที่ยี่สิบเก้า
ตรงกับวันอาทิตย์พอดี
กันยา ตรงกับวันอาทิตย์พอดีตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าวันอาทิตย์พอดี
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าจะเอาวันไหนอาจารย์อาจารย์บอกว่าเอาวันที่ยี่สิบเก้าดีกว่าเพราะวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันดีวันนี้อาจารย์ก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมว่าเลขยังไงก็คือจะต้องมารัฐบาลไทยงวดนี้คือในความคิดส่วนตัวว่าปีก่อนนี่มาตั้งแต่ต้นต้นเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งตุลาตอนนั้นอาจารย์ปล่อยเลขให้ศูนย์สองออกศูนย์สองแล้วก็ยิงยาวใช่ไหมคุณไก่
ครับ
แล้วก็ยาวไปเลยก็ยิงยาวก็ยาวไปจนเก้างวดติดแต่ว่าปีนี้มาตั้งแต่วันที่สิบหกกันยามาเร็วไปหน่อยอาจารย์คิดว่าตั้งแต่สิบหกกันยาแล้วก็หนึ่งน่าจะยิงยาวไปอีกเลขของอาจารย์ถ้าได้เข้าก็จะเข้าติดต่อกันประมาณห้าหกงวดถ้าสูงสุดก็คือเก้างวดแต่อาจารย์ไม่การันตีว่าจะเข้าไหมแต่คือถ้าถ้าเข้าเลขเข้าก็ประมาณสักห้าหกงวดนี่ถ้าถ้าเข้าก็จะเข้าติดต่อกันเมื่ออ่าปีที่ที่ยังไม่ได้ออก YouTube นั้นเข้าติดต่อกันเจ็ดงวดติด
ครับ
ทั้งสามตัวเลยสามตัวเข้าเข้าสองงวด อืมสามตัวเข้าสองงวดแล้วก็นอกนั้นสองตัวเจ็ดงวดติดเลยนะ
ครับ
ตอนนั้นคือยังไม่ได้ถ่าย YouTube ยังไม่ได้อะไรยังไม่ออก YouTube ก็คือเลขเข้าช่วงนั้นนะเข้าช่วงนี้เลยแล้วก็ถูกติดต่อกันไปเลยแล้วก็มีทั้งสามตัวสองตัวอาจารย์ถึงบอกว่าถ้างวดเข้าติดต่อก็เต็มที่ประมาณสักห้าหกงวดประมาณนั้นประมาณสักห้าหกงวด
นี่อยากจะไอ โอ๊ย
แล้วทีนี้หวยที่อาจารย์จะบอกว่าแนะนำว่าให้ทุกคนรออย่างมีสติเงินเป็นของคุณ
ค่ะ
เข้าใจไหมเงินเป็นของคุณแล้วก็การเสี่ยงโชคนี้อาจารย์ถึงบอกว่าตัวเลขที่อาจารย์ที่จะให้แล้วก็ที่จะมอบให้ลูกศิษย์ไปทุกคนนั่นคือตัวเลขที่อาจารย์ได้มาจากการนั่งสมาธิแล้วก็จากการแสวงหาโชคลาภจากการนั่งสมาธิแล้วก็บำเพ็ญแล้วทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเลขที่อาจารย์ได้มาไม่ได้เอามาจากเลขสูตรไม่ได้เอามาจากเลขที่อาจารย์ได้ไปมาจากการขูดหวยต้นหมอกต้นไม้ไม่ได้จากการเข้าทรงหรืออะไรก็แล้วแต่
ฮะ ไปกิน
ครับ
เพราะตัวเลขที่อาจารย์เอามาอาจารย์ต้องคัดจากการนั่งสมาธิอย่างทีเด็ดเพื่อที่จะให้ว่าการลงทุนมันมีความที่จะได้สูงเพราะเลขมันมีเก้าสิบเก้าประตูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าประตูใช่ไหมมันมีแค่ประตูเดียวเราต้องเอาตัวเลขที่มีความแม่นยำเพื่อที่จะมาให้ลูกศิษย์แล้วก็สมาชิกทุกคนได้แสวงหาโชคกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้ทุกคนรออย่างมีสติใครที่ถูกถูกหวยหรือว่าใครที่ได้ได้ถูกหวยเมื่อกี้จากอาจารย์หกสองใครที่เห็นจากช่องอื่นก็ได้เอาก็แนะนำให้เอาเงินไปทำบุญให้พ่อให้แม่แล้วก็เอาเงินไปปล่อยปลาต่ออายุให้แก่ตัวเองนะ
ค่ะ
ครับ
ชีวิตจะได้ดีชีวิตจะได้เพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าใครถูกหวยแล้วให้นำเงินสิ่งเหล่านี้อาจารย์อาจารย์ไม่ต้องการเพราะว่าให้ทุกคนเอาเงินไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าไปทำบุญกับพ่อกับแม่ตัวเองเนาะ
ครับ
บางคนถูกไม่เยอะถูกยี่สิบสามสิบบาท
จ้ะ
พอแต่ได้ค่าน้ำค่าไฟอาจารย์ก็เห็นไหมอาจารย์เลยให้ฟันให้เม็ดเดียวเลขไม่ให้เยอะเพราะว่าถ้าให้หลายตัวมันเป็นวงกว้างไงอาจารย์ต้องบอกว่าบางคนงบมันมันไม่มีที่จะเล่นหลายตัวไง
ครับ งบน้อย
งบน้อยแล้วก็เลยนั่งเอาที่ว่ามันดิบๆเอามันแบบเม็ดเดียวจริงๆเอามาถ่ายทอดให้กับ
ค่ะ
เอฟ ซี หรือว่าลูกศิษย์ที่ที่งวดเมื่อกี้อาจารย์ฟันให้หกสองเลยไม่ต้องกลับเลยงวดเมื่อกี้เห็นไหมหกสอง
ครับ ผมไม่ได้มาเนาะ ช่องลุงไก่ไม่ได้มาเนาะ
เออช่องช่องลุงไก่ไม่ได้มาจะมีสี่ช่องมาเนาะฟันให้หกสองเขาตามโค้งสุดท้ายแต่งวดนี้ไม่ไม่พลาดนะ
ครับ
ไม่น่าพลาดน่าจะเข้ามา
ค่ะ
เข้ามาประมาณวันที่ยี่สิบเก้าอาจารย์ปล่อยพร้อมกันทั่วประเทศไทยไม่เกินสิบโมงเช้าแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เห็นกันแน่นอนว่างวดนี้รัฐบาลไทยคุณจะได้เห็นว่างวดนี้อาจารย์ปล่อยตัวไหนแล้วอาจจะมาสามตัวก็ได้เพราะถึงเวลาแล้วที่อาจารย์จะแก้มือที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็หกสองแล้วก็เลขที่อาจารย์ได้มาอาจารย์ก็จะทำสมาธิที่ดีที่สุดแล้วให้ลูกศิษย์ลูกหารอคอยอย่างมีสติเสี่ยงโชคอย่างมีสติเล่นกันอย่างมีสติเนาะ
ค่ะ
ทำให้เหมือนกับว่าการเสี่ยงโชคมันมีความเสี่ยงสูง เงินที่เราซื้อออกไปนั้น มันเท่ากับว่าการซื้อโชคนะ มันมีความเสี่ยงสูงนะ
ครับ
ทำไมถึงอาจารย์บอกว่าความเสี่ยง เก้าสิบเก้า ประตูน่ะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันมีแค่ประตูเดียว ขนาดไฮโลมีสองประตูใช่ไหม สูงกับต่ำเราเรายังแทงไม่ถูก ใช่ไหม นับภาษาอะไรเลข เก้าสิบเก้า ประตู เราจะไปแทงถูกได้ยังไง อาจารย์ถึงบอกว่าให้รออย่างมีสติไง
ครับ
คนเราไม่ใช่จะถูกหวยง่ายๆนะ มันเป็นความบังเอิญเป็นบุญกุศลหรือว่าบุญสัมพันธ์ที่มีต่อกัน อาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเมื่อไหร่แล้ว ถ้าถูกหวยกับอาจารย์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้นำเงินไปทำบุญซะ ไม่ต้องเอามามอบให้อาจารย์เนาะ เอาเงินไปแบ่งทำบุญแล้วก็เอาไปให้อ่าหมาจรก็ได้ หรือว่าอะไรซื้อหัวอาหารหมาให้หมาจรอะไร เราต่อบุญกุศลต่อไป บุญเราจะได้หนุนนำกันมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่างวดนี้รออย่างมีสติ อย่าไม่มีสติ เพราะบางคนจะโทรมาแล้ว อาจารย์ขอหวยหน่อย อาจารย์ขอเลขเด็ดหน่อยอาจารย์นะ อาจารย์ก็จะบอกทุกคนว่าให้รอในช่อง YouTube เลย เพราะอย่างน้อยๆว่าอาจารย์ก็จะบอกแล้วพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ ยี่สิบเก้า เท่านั้น ใครที่เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ พร้อมกันวันที่ ยี่สิบเก้า ทั่วประเทศไทย
ค่ะ
งวดนี้รัฐบาลไทยอาจารย์ฝันว่าอาจารย์โดนตำรวจจับ แล้วก็ฝันว่าได้ได้เห็นเลือดคนอื่น เลือดก็กระเด็นมาที่ตัวอาจารย์ ก็นี่แหละ อาจารย์ถึงบอกว่างวดนี้ถึงบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาทุกคนให้รอคอยอย่างมีสติ
ครับ
อย่า อ่า <coughs> อย่าเพิ่งเร่งรีบกัน เพราะเรื่องตัวเลข
ไม่เอา
อาจารย์ก็จะบอกไว้เลยว่าลอตเตอรี่มันไม่หมดง่ายหรอก
อันเลขสมาธิรอก่อนเนาะแต่วัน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 นี้ก็เอาเลขฝันไปก่อนนะครับเนาะ
รอก่อน เลขฝันก็
นิมิตไปเนาะ
นิมิตฝันก็อาจารย์ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของถ้าตำรวจจับนะ ถ้าหวยในในในชอบก็คือเลขถ้าจับก็คือเจ็ดนะ
เจ็ด
เจ็ดนะ ตอนนี้ก็คือชอบในไปในเรื่องของเจ็ด เจ็ดอาจจะยังอยู่ก็ได้
ครับ
ศูนย์เจ็ดหรืออะไรประมาณนี้นะ ที่ที่อาจารย์จะบอกว่าเป็นเป็นนิมิตของเรื่องของความฝันเนาะแต่ก็คืออาจารย์ก็จะที่ยังไม่กล้าเขียนให้เพราะว่าตัวเลขมันต้องรอความแน่นอนก่อน
ค่ะ
ครับ
เราต้องรอนั่งสมาธิแล้วก็บอกกับเรื่องความฝันว่าเลขตัวนี้มาเหมือนงวดที่แล้วมาหกสองเห็นไหม หกสองมาตรงๆเลย อาจารย์บอกว่าเอามารวมกัน เอามาจับดูว่าหวยนิมิตกับอ่านั่งสมาธิกับหวยฝันว่ามันตรงกันไหม ถ้ามันมาตรงกันปุ๊บก็
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
อันอันนี้ก็เอานิมิตไปก่อนครับเดี๋ยวจะมาตามโค้งสุดท้ายอยู่
ก็จัดเลย อ่า นิมิตก็คิดว่ามีเลขเจ็ด
ครับ
ถ้าตำรวจจับก็ประมาณเจ็ดเนาะ
ค่ะจับก็เจ็ด
อาจารย์ก็คิดว่าถ้าในนิมิตก็จะก็ก็มีเลขเจ็ด ถ้าถ้าในนิมิตก็มีอาจารย์คิดว่าเลขเจ็ดก็จะประมาณนี้ อันนี้ความคิดของอาจารย์นะ แต่ยังไม่ได้จับใส่เลขนั่งนิมิตนะ
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอาจารย์ทำไม เพราะว่าอาจารย์นี่ยังยังไม่ได้จับ เพราะว่าเลขเลขที่เลขที่อาจารย์บอกว่า มันต้องนั่งสมาธิก่อน เห็นไหม
ครับ
เพราะว่ามันมันยังไม่ได้นั่งสมาธิเอา เดี๋ยวรอจับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่ตำรวจจับก็เจ็ดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
จะตำรวจจับนี่ก็เจ็ดใช่ไหมในความฝันนี่มันศูนย์มันเครียดมันอะไร คือมันโมโหให้ตำรวจมันก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดประมาณนี้นะ
ค่ะ
ที่ตีจากความฝันนะไม่ได้เป็นตัวเลขนะ แต่ต้องรอให้จับใส่อีกทีหนึ่ง อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่ง
ค่ะ
อย่าเพิ่งอันนี้รอวันที่ ยี่สิบเก้า ใจเย็นๆ
รอโค้งสุดท้าย
รอโค้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า คุณได้เจอแน่นอน คุณได้เห็นแน่นอนของจริงอยู่ที่นี่ทั่วประเทศไทย
ครับ
รอชมได้เลย เพราะว่าอาจารย์บอกว่างวดเมื่อกี้ฟันให้หกสองเม็ดเดียว แล้วก็งวดนี้เดี๋ยวฟันให้แน่นอน
ค่ะ
ของจริงอยู่นี่ เดี๋ยวอาจารย์จัดการให้ แล้วเราจะรวยไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วเราจะรวยไปด้วยกัน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล เพราะว่ากลัวจะไม่ได้เลข เดี๋ยวอาจารย์มาวางให้แน่นอนในช่อง YouTube ทุกช่องเลยแหละวันนี้เหมือนกันหมด
วันนี้วันนี้ก็น้ำจิ้มไปก่อนนะครับ
วันนี้ก็น้ำจิ้มไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเรามาว่ากันใหม่ติดตามกันใหม่
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็รับประกันให้นั่นแหละว่างวดนี้จะให้ทีเด็ดแน่นอน อยากจะขออะไรก็ขอมา เดี๋ยวจัดให้งวดนี้
ครับ
อยากได้อะไรบอกมาเลยเนาะ
ค่ะ
ก็อยากได้สามตัวพูดแล้วครับอาจารย์
อยากได้สามตัวก็จัดให้บางคนอาจารย์ก็อยากได้รถก็อยากได้บ้านเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
แต่ให้รอให้ใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้แน่นอน ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง
ครับ
นู่นแหละให้วิหารพระราชวังนู่นแหละ เดี๋ยวอยากได้บ้านใช่ไหมสร้างให้มันใหญ่โตมโหฬารเลย
ครับ
ใช่ไหมอ่าไม่ต้องห่วงสามตัวอาจารย์ก็ฟันให้มาแล้ว
ค่ะ
มันก็ยังไม่โผล่มาแต่สองตัวเนาะสามตัวยังไม่โผล่เดี๋ยวมาแน่นอน
เดี๋ยวงวดนี้เฮงๆปังๆนะ
วันนี้มาแน่นอน
ปังแน่นอน
เอาเป็นว่าวันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ
ครับ
เราจะมาเจอกันที่นี่เนาะก่อน สิบโมงเช้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็โทรหาทุกช่องเรียบร้อยแล้วบอกว่า
ค่ะ
วันที่ตรงกับวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเก้า พร้อมกันทั่วประเทศไทยณสถานที่แห่งนี้เนาะ
มาก่อนสี่โมงเช้านะครับ
อ่าสี่โมงเช้าเราจะมาถึงที่นี่พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
ประโยเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันที่นี่ วันนั้นก็จะเป็นการปล่อยเลขเด็ดทุกช่องเลย
ครับ
แล้วก็วันนี้เราจะรวยไปด้วยกันเนาะยังไงก็วันนี้ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเนาะมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้อ่าบุญกุศลที่ได้ทำมาของอาจารย์นั้นหนุนนำให้ลูกศิษย์เจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็บารมีหลวงพ่อกบวัดเขาสลิกา แล้วก็อ่า บารมีของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม แล้วก็อาจารย์ปู่สมหวังดวงสวรรค์ ผู้ที่สำเร็จอ่าฌานสี่อภิญญาหกก็ช่วยคุ้มครองลูกศิษย์ลูกหาให้อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนให้ถูกหวยเลยเบอร์ ด้วยเถิดสาธุ
สา
สา
ธุ สาธุ สาธุ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์แซมมากนะครับสำหรับ
อาจารย์แซมนะคะสำหรับ
อาจารย์แซม
แนวทางนะ
แนวทาง
มากค่ะ
ครับเนาะ
นะคะ
เป็นแนวทางค่ะ
แล้วพบกันใหม่วันที่สิบเก้านี้นะคะ
ครับ
วันที่ยี่สิบเก้า
เอฟ ซี อดใจรอนะครับอดใจรอนะครับ วันที่ยี่สิบเก้า
ป้าทิพย์ Channel เออฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ
เอาลืมปิดออกไปเลยเมื่อกี้
อาจารย์แซม ค่ะ ให้น้ำจิ้มไปก่อนวันที่ยี่สิบเก้านะคะยี่สิบเก้ากันยาหกเจ็ด
แต่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
มาโค้งสุดท้ายค่ะ ฟันเด็ดแน่นอนค่ะ
ฟันหลุดแน่นอน
ค่ะ <laughs> เตรียมรวย เตรียมรวยค่ะ
ฟัน
ฟันหลุดป่ะ
ฟันเด็ดฟันเด็ดค่ะ
ฟันหลุด โอ้ฟันหลุด
อ๋อฟัน
เด็ดเด็ดไป
แน่นอน
มันจะว่าจะฟันหลุดแน่นอน
ด้วยกัน <laughs> ฟันตัวเด็ดค่ะ โค้งสุดท้ายค่ะ เตรียมรวยค่ะ
เต็มรวยค่ะ
ค่ะ เตรียมรวยค่ะ
ว่าจะฟันหลุดแน่นอน
<laughs> ค่ะ เตรียมรวย เตรียมรวยค่ะเป็นแนวทางนะคะ
เต็มรวยเต็มรวย
เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โปรดใช้จักรยาน
ค่ะ
ในการรับชมนะ